อย่างที่ผมแจ้งไปเราสองคนก็รู้จักกันมาสิบปีแล้วนะครับก็ ตั้งแต่เด็กเลยเนาะตั้งแต่อยู่มหาลัยอายุสิบแปดกันก็สิบกว่าปีแล้วก็ดีใจมากๆที่เดินทางกันมาถึงวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบทเริ่มต้นของชีวิตเรา เราเจอกันครั้งแรกที่โรงอาหารคณะครับก็ผมกับเจ้าสาวไม่ได้รู้จักกันมาก่อนก็แล้วผมก็เป็นคนที่ ไม่ชอบเวลาเห็นมีกระดูกไก่หรือหนังไก่เหลือบนจานผมก็เอาช้อนเอื้อมไปตักของเขามากินและหลังจากนั้นเราก็รู้จักกันก็หลังจากนั้นก็สนิทกันขึ้นมาเรื่อยๆครับก็ ยินดีมากๆจนถึงวันนี้
ก็อยากจะขอบคุณเป้งนะคะ เป้งก็อยู่ในแบบทุกๆช่วงของชีวิต ตั้งแต่เด็กจนโตช่วยกัน เรียนหนังสือเวลาทำงานก็คอยให้กำลังใจกันเสมอ ก็ดีใจมากที่มีเป้งอยู่เคียงข้าง แล้วก็เราก็สัญญาว่าจะคอย support เป้งตลอดไป
ได้เห็นภาพงามของจ้างฟ้อนโปรยปลายดวงดอกไม้นำเจ้าบ่าวประพลวุฒิไกรเกรียง วันนี้มาถึงลุ่มน้ำปิงเจียงใหม่ยินดีต้อนรับนะเจ้า
ประทับใจ อะไรเกี่ยวกับลิต้ามากที่สุดค่ะ
อ๋อชอบที่ลิต้าเป็นคนที่ตามใจคนอื่นตลอดเวลา เราอยากได้อะไรเราได้ตลอดเลยก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วสบายใจมีความสุขทุกวันครับ
ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาตอนช่วงจุฬาถึงวันนี้มี moment ไหนที่แชร์กับลิต้าประทับใจแบบไม่เคยลืม
อืมแค่นี้แม่ก็ร้องไห้แล้วจ้า <laughs> เอ่อก็เรียนเราเรียนด้วยกันตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เราเรียนจบพร้อมกัน เราไปต่อโทด้วยกัน เราเข้าทำงานที่เดียวกัน ก็จากวันนั้นวันนี้ก็สิบปีแล้วครับ ก็ทุกวันนับคือโมเมนต์ความประทับใจครับ
เจ้า
อยากรู้ว่าตอนไหนที่เป้งรู้ตัวว่าแบบอยากใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้
เอ่อตอนที่ก็คือตอนเรียนจบปริญญาตรีเนาะก็คือตัดสินใจไปเรียนต่อปริญญาโททั้งคู่เลย แล้วเหมือนที่บ้านลิต้าบอกว่าอยากให้ไปเรียนต่อที่อังกฤษ แต่เราไม่อยากไป เพราะว่าเราไม่ไม่ไม่ชอบเราไม่เคยไป เราก็เลยบอกว่าเราอยากไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่น แล้วทันใดนั้นคืนนั้นลิต้าก็เปลี่ยนใจไปไปด้วยกัน
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ถ้าเป้งฮักลิต้าแต่แต่ขอให้เป้งบอกฮักลิต้ามาสามภาษาเจ้า
อ๋อ
อ๋อ ผมฟังออกผมฟังออก
เจ้า
รักลิต้านะเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ I love you แล้วก็사랑해
อ๋อ
ครับ
เจ้าตอบด้วยภาษาจากใจเลย
ต้า เรารักลิต้านะ
แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร เข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเหมือนเท่าใด หัวใจน้องจะมีแต่อายสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใคร เข้ามา จะถ้าคอยอายเพียงผู้เดียว น้องจะขอเชื่อในความ ฮัก บ่ได้กลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ บ่มีไผ
ขออวยพรให้ลูกทั้งสองรักกันนานๆแล้วก็อยู่ด้วยกันยังมีความสุขค่ะเรื่องเล็กของเราก็คืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่ของคนอื่นก็ได้นะคะเล็กน้อยก็ให้อภัยกัน
จะมาปัดมันไป ได้ บ่มีไผ จะมาปัดฮักเฮา ได้เลย